เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวกันค่ะเพื่อนๆนะ อาหารจากผักสดในสวนของเรานะคะ ผักปลอดสารเลย
อืม
โนอาจ๋าแม่มีบลูเบอร์รี่ให้หนูด้วยมาเอาเร็ว ลูกใหญ่ๆเลยลูก นี่
ありがとう。
เอาไปกินไหมลูก อ้าวเสร็จแล้วกินข้าวกัน เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวกันค่ะเพื่อนๆนะ อาหารจากผักสดในสวนของเรานะคะ ผักปลอดสารเลย วันนี้แม่แหม่มก็มีน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้า แล้วก็นี่ค่ะ ผัดมะเขือของเรานะคะ แล้วก็มีแกงจืดตำลึงด้วยนะคะ แม่แหม่มไปดึงตำลึงมานะคะ แล้วก็ฟักทองแกงบวด แล้วก็นี่ค่ะ ปลาหมึกทอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังจะมีปลาย่างอีกนะคะ เดี๋ยวรอปลาย่างอีกหนึ่งอย่างค่ะ
มาแล้วอ่ะ
มากินข้าวกันเด้อ
กินข้าว
มีมีปลาย่างอีกอย่างหนึ่งนะ
ตอนนี้นะ
แต่ว่า
ふりかけ。
เดี๋ยวรอปลาย่างก่อน
この料理なんだよ、もう。
กินก่อน มีปลาย่างด้วยลูก เดี๋ยวรอปลาย่างนะ อืมกินข้าวกันค่ะ อร่อยเหมือนอยู่ไทยเลย
อืม
ผักหวานหวาน อืม
กิน逆にได้เหรอ
ช้อนด้วย
อ๋อใช่
ถ้วยอะเห็นไหม
น่าจะ食べるこれ。スープいるこれ。
スープいらない。
え？スープ飲まないとゲームできなくなっちゃうよ。いいの？
うん、飲む。
ほら、飲むって。これも食べるんだ、ほら。これできたらクリアできちゃうかもしれない。
うん。ถั่วค่ะ
姉ちゃん食べ方がいいの？
ほら、くんくんぱーがノアちゃんがこれもう全部食べるの見たいって、ほら。見せてあげて、ほら、ノアが上手に食べるところ。
เด็กที่ไทยชอบกินนะเนี่ยหนูอ่ะแกงจืดเนี่ย
パパも大好きだから、これいっぱい。ブラボー、これ。ん
ตำลึง
あ、でも。
แกงจืดตำลึง
じゃあ。
อืม
うん。うん。
พวกผัดอย่างเงี้ยอร่อยมากเนาะ
อร่อย
อืม
อืมอืมร้านนี้ก็โอ้อะไรอ่ะอืม
นี่ค่ะดูมีตำลึงกินด้วยนะคะอยู่ญี่ปุ่นมีตำลึงด้วยโอ้ถูกใจเลย
อืม
เอาน้ำเหรอลูก
น้ำบัว
น้ำบ๊วยจ้ะเดี๋ยวแม่ทำให้ลูก
อืม
โชโกยา
พี่จีเมื่อกี้เสียงอะไรล่ะลูกหืมแม่ทำน้ำบ๊วยให้โนอะ
อืมนี่อะไรเนี่ย
ขนมกินข้าวเสร็จก่อนขนมฟักทอง
โอ้
อืมอะไรอ่ะหนอนตรงอ่ะ
ก็พอนึกว่าก้อยคิดว่าทำไม่ร้อนนะ
ทำไม
それかぼちゃの
ตกใจเลยอ่ะ
อืม
味がするの？パパ、それミルクも使ったの？ミルク。ミルク大好きだ。
ฟากฟากลองเล่มมายาวๆอ่ะ
อ๋อ ปลาสุกแล้วลูกเดี๋ยวแม่เอาปลาให้
อืมขี่รถจักรยานไงเนาะอืม
พี่จีก็เศร้าอ่ะดิ
แม่จ๋า食べ方น่ารักไหม
อะไรอ่ะ
อืม
ฮะ
食べ方น่าไง
เดี๋ยวแม่คนให้อีกทีนะเดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวต้องคนให้อีกทีเดี๋ยวกันนะเอาปลาก่อน
อืม
นี่ค่ะมีปลาย่างค่ะ
อืม
ない白来たんだね。
นี่ค่ะ ปลาย่างของโนอา อุ้ยน่ากินจังเลย ปลาของโนอาค่ะ โนอาชอบกินปลา
パラロニア。
ไม่แต่ตำอย่างนี้
อืม
一度
ก็ได้
ปลาร้า
食べてみるか、これ。ん
อืม
一度食べるかな、パラ。
ไม่กินหรอก เผ็ด
確かにない。
うん。
โนอาคนแล้วเหรอลูก
うん。
ค่ะ
ってんだ、この魚。大根おろしとかと一緒に食べても美味しいかもね。
อืม
骨、お骨がいっぱいあるから気をつけてね、これほら。
ไม่จิโร่
อร่อยจังเลย เนี่ยค่ะแม่แหม่มไม่ได้กลับเมืองไทยสองปีกว่าเกือบสามปีแต่ว่าไม่มีปัญหาอาหารไทยดีค่ะที่เรายังได้ปลูกผัก
พอはいはい、ซีอิ๊วมาお醤油欲しい？お醤油、お醤油。
อืม
お醤油？
うん。
うん。欲しい。ってことなんだよね。
ถ้าไม่ได้กินอาหารไทยสงสัยร้องไห้กลับบ้าน อืม อืมปลาหมึก
あぼぼぼぼぼ。
あ、ซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วให้นะ
อืม
食べてね。美味しいお醤油なんだって、これ。も食べてみようかな、これで。
อืม อืมตำลึง
さらに美味しくなる。
うん。うん。さらに、さらに、さらに美味しくなる。
さらに美味しくなる。
แม่แม่มีปลาเกลือ
骨気をつけて食べてね。ほら。
อันนี้เป็นปลาช่อนน้อยค่ะ ยายนวลทำส่งมาให้ อืม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
うん。パパ、
うん。
あのお魚よりずっと美味しくなった。
うん。
うんうん。うんうん。
อืม อร่อยอ่ะ <laughs> จะมีขนมอีก อืม
うん。うん。いいね、これ。
น้าไปตักข้าวให้พ่อไปลูกไป
おかわり？
うん、これ。
อืม
うん。
うん。
ことでいいよ。
ちょこっとでいいの？じゃあ持ってきてあげる。
うん。
อร่อย
まずはここにパパ、はい、どうぞ。
少なすぎないこれなあちゃん。たったこれだけほら。
น้อยไปลูกตักอีกเท่านี้มาให้พ่อไป
いいよこれでなあちゃん。
え？
もうちょっと、でも、
ไปตักอีกหน่อย
もうちょっとあってもいいかな。
もうちょっとあってもいいから。
関係法が。同じこれ大盛り？分かった、大盛り。じゃあこれで我慢して。
ให้พ่อกินแค่นั้น
パパ食べ過ぎだからね。ここれ、だからこうやってきたの？
うん。
パパ食べ過ぎて指先がしびれてきちゃった。
うん。
指先が。
นี่ค่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็กินฟักทองแกงบวช พอเราแช่น้ำปูนใส่นะคะ เนื้อฟักทองเขาก็จะแบบว่าไม่เละนะ เหนียวเหนียวแข็งแข็ง
君の
อุ้ยหอมใบเตยจังเลย พ่อแว่นไดเอทค่ะ อันนี้ก็เสร็จแม่นะ
เอามาให้หน่อยนะ
อ่ะ กินเหรอ
เอามาวันวันหน่อยนะ
<laughs> พ่อแว่นบอกเอามาหวานๆหน่อย มาชิมสิพ่อมา
ว้าว
โนอาลองกินไหมอะลูก
อื
ลองกินขนมไทยไหมคะ
ม
ขนมฟักทองลองกินไหม
甘くて美味しい。
パパ、地味させて一回だけ。
うん。スープ飲んでから食べてから。
うん。
いる？いらないもん。
おいしい。
เอาไหมเดี๋ยวใส่ถ้วยเล็กให้
うん。
เอานะ
เอา
เอาค่ะ
เอาค่ะ
เอาค่ะ เอาค่ะ อะไรก็เอาค่ะ เอาค่ะ อะไรก็เอาค่ะ
うん。
ทำไมอุ่นน่ะ
หอมใบเตยใช่ไหม เอาแค่นี้ใช่ไหมลูก
うん。
ลองกินแค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะ อ่ะลอง อ่ะนั่งกินนะลูก นั่งกินตรงนี้เหรอลูก อ่ะนั่งกินสิ
うん。うん。
พ่อแว่นเรียบร้อย
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับแม่ไปละ <laughs> โอเคค่ะ นั้นคลิปนี้ก็อ่ะ ไปกันเท่านี้กันก่อนแล้วกันเนาะแยกย้าย
อร่อยมากๆ
เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะนั่งกินแล้วอ่ะโนอามาสวัสดีคุณลุงคุณป้า มาสวัสดีคุณน้ากันแล้ว สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ
ไม่สวยเลย สวัสดีสวยๆยังไง
สวัสดีค่ะ
うん。やんなく先によ。
อ่ะพ่อสวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะไปแล้วนะคะ
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. You do you love?
Again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.